I'm a bitchy girl, bitchy, bitchy girl. נולדתי לצחוק, לבלות, להשתולל, 'cause I'm a bitchy girl, bitchy, bitchy girl.
สวัสดีครับ ถ้าใครหา 1.9 อยู่ตรงคันนี้เลยครับ Isuzu Dmax 1.9 นะครับ เป็นตัวแคปเปิดได้นะครับ บอกเลยสวยๆ ปี 2017 นะครับ มีแม็กมาให้เรียบร้อย รถสีขาวนะครับ แล้วก็ทรงสวยมากเลย ถ้าใครสนใจอยู่ก็ลองทัก inbox มาหาเราได้นะครับ เป็นรถแคปนะครับ ดีมากเลยครับ รถแคปอเนกประสงค์ขนของได้อะไรได้นะครับ บรรทุกได้สบายๆครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ลองทักมาหาเราได้นะครับเดี๋ยวภายในสวยๆ เดี๋ยวพาเข้าไปดูภายในกัน ภายในก็เป็นภายในสีดำครับ เกียร์ธรรมดา ดูแลง่ายครับ รถ D-Max ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยบอกเลย คันนี้ค่างวดเพียง 7,000 กว่าบาทนะครับ 72 งวด ถ้าใครสนใจเนี่ย บอกเลยว่าต้องคันนี้แล้วครับ
I'm a bitchy girl, bitchy, bitchy girl. נולדתי לצחוק.